มาดูการถอดนะครับ แอร์ยี่ห้อ Panasonic Inverter นะครับ ตัวนี้ขนาด 12,000 BTU นะครับ รหัส CS-PU13SKT นะครับ อันดับแรกนะครับ ถอดฝาครอบ หน้ากากนะครับด้านบน ถอด ฟิลเตอร์นะครับสองข้างนะครับ ดึงขึ้นยกแล้วก็ดึงออก
ฝุ่นนะ
ต่อไปก็ถอดเกลียวปล่อย2ตัวนะครับ ขวาและซ้าย ใช้ไขควงแฉกหรือสว่านมือนะครับ ในการคลาย จากนั้นนะครับ ใช้มือ ยกด้านบนนะครับมี3จุด 2 3 ดึงหน้ากากออก เสร็จแล้วก็จะเป็น ถอดรางน้ำนะครับ ปลดตะขอของตัว ดิสเพลย์ออกนะครับ เคสนี้ การถอดรางน้ำจะมีอยู่2วิธีนะครับคือถอดเกลียวปล่อยตรงมอเตอร์สวิง แล้วก็ถอดแจ็ค connector ออกจากบอร์ดนะครับผมจะเลือกวิธีที่2นะครับ ในการถอด connector ออกจากบอร์ด คลายเกลียวปล่อยนะครับที่ยึดฝาปิดบอร์ดนะครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้ดึงไม่ออกครับเสร็จแล้วต้องปลดสายไฟเหมือนกัน ปลดสายไฟสามสาย ปลดสายไฟนะครับ จากนั้นก็ง้างมาครับจะเห็น สายนะครับของบานสวิงที่ออกมานะครับ2เส้น ให้เราถอดดึงแจ็คได้เลยนะครับออกมา ก็ มี2เส้นนะครับ2ตัวบานสวิงซ้ายขวาขึ้นลงรุ่นนี้ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วสอดเข้าไปใต้รางครับ กระดกขึ้น แล้วดึงออกดึงลงมาข้างล่าง ปึ๊บ
อืมไม่มีน้ำ
ไม่ได้เปิด2 วัน
อ๋อเลยไม่มีน้ำค้าง
ถอดรางน้ำออกครับ
ช่วงนี้หน้าหนาว
ถอดกรงกระรอก คลายเกลียวปล่อยที่อยู่ยึดแกนมอเตอร์นะครับ ทำการเลื่อนขยับดูว่า ผ่านไหม เลื่อนได้ก็จะถอดเกลียวปล่อยอีก2ตัวครับฝั่ง เกลียวปล่อยอีกตัวนึงครับฝั่งซ้าย เสร็จแล้ว ยกออกมา ดึงนะครับ ประคองแผงแล้วดึงยกแผงขึ้นด้านบนแล้วประคองแล้วดึงออกด้านซ้ายสไลด์มานะ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการล้าง สำหรับตัวแกนมอเตอร์นะครับเราจะใช้ ตัวนี้เป็นฟองน้ำนะครับ ใช้ฟองน้ำเจาะรู กลมๆแล้วก็ ปิดช่องว่างระหว่างตัวแกนกับ ตัวมอเตอร์ด้านในนะครับไม่งั้นเวลาเราฉีดน้ำมันจะเข้าไปด้านใน อาจจะทำให้มอเตอร์กับลูกปืนเสียหายได้นะครับ หรือถ้าไม่มีตัวนี้ก็อาจจะใช้ถุงยางนะครับถุงพลาสติก อุดเข้าไปในช่องของรูนะจะมีรูช่องที่โผล่มาจากมอเตอร์อยู่
แล้วก็ ถ้าจะให้ดีก็ล้างใหญ่ใช่ปะล่ะ
ใช่ลักษณะนี้เรียกว่าถอดล้างแบบถอดกรงกระรอกนะครับจะมีอีก choice หนึ่งก็คือ ล้างใหญ่ล้างใหญ่ก็จะถอด ทุกอย่างออกมอเตอร์ออก หรือจะมีในคลิปนะครับว่าถอดล้างใหญ่เป็นยังไงนะครับ มันจะไม่มีพวกวงจรไฟฟ้าไม่มีมอเตอร์ ช่างก็สามารถที่จะปล่อยแรงดันน้ำได้เต็มที่นะฮะ ก็จะล้างสะอาดกว่า
อย่างนี้เรียกว่าล้างปกติปะ
โอเค อย่างนี้ก็เรียกว่าล้างปกติแต่ว่าถอดกรงกระรอก
อ๋อ
โอเคใส่ผ้าล้าง จากนั้นก็กางผ้าใบนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ผ้านะครับ แล้วแต่ผ้าของแต่ละท่านนะครับ แต่ละช่าง ผมก็จะเป็นผ้าสำเร็จรูปนะครับ กางแล้วก็ขึ้นโครงได้เลย ข้อดีคือ ใช้เวลากางไม่นานครับ ไม่ต้องจัดทรง อะไรเยอะแยะนะครับ ก็สามารถที่จะล้างได้เลย แต่ข้อเสียมีอย่างเดียวครับมันขนยากครับ เกะกะด้วย ยิ่งถ้าเป็นคอนโดงานคอนโดเนี่ยโอ้โหงาน อาจจะต้องมี 2-3 รอบนะในการขึ้น ถ้าเป็นผ้าล้างแบบทั่วๆไปก็ม้วนใส่ถัง แล้วก็นั่นได้เลย แต่ใช้แบบนี้ชินไปแล้วครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาล้างกันนะครับ ฉีดน้ำยานะครับ น้ำยาอะไรนะ
F2 F2
อ๋อ F2 ครับ F2 ตัวนี้ผสมน้ำนะครับ อัตราส่วน
ใช้ดีนะคะ
ใช้ดีครับ 1:3 หรือ 1:4 นะครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่5 ลิตร
เดี๋ยวลงราคาไว้ใต้ลิงก์นะครับ
299
5 ลิตร
299
5 ลิตรอยู่ที่ 299 รวมส่งแล้วนะครับ
รวมส่ง
เป็นขนาดทดลอง ใช้ได้นานนะครับ ท่านใดสนใจก็
ล้างแอร์เองนะคะ
สนใจสั่งลิงก์ได้นะครับ
ล้างแอร์เองใช้ได้ไหม
ล้างง่ายเองก็ได้ครับ ฉีดไป จะช่วยให้งานล้างง่ายขึ้นครับ จะสะอาดกว่า เรามาถึงขั้นตอนการล้างครับ ข้อดีการล้างแบบถอด ตัวกรงกระรอกนะครับพงกระรอกครับ ก็มันสามารถฉีด เราสามารถใช้ปืนนะครับ ฉีดเข้าไปช้อนใต้แผงได้ เนี่ยโดยที่ไม่มีอะไรติดข้างใน แล้วก็ตัวกรงกระรอกก็จะ เอาไปฉีดข้างนอกได้นะครับ ส่วนราคาก็จะแพงขึ้นมาจากล้างปกตินิดนึงครับ ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละช่างแต่ละพื้นที่นะครับ ก็สามารถที่จะ ล้วงได้หมดครับ ด้านหลัง ด้านหน้าแล้วก็ ใต้แผงนะครับ จะล้างบนแผงก่อนนะครับ แล้วก็ใต้แผงต่อ ทาจระบีนะครับ ตรงแกนมอเตอร์ คอยเย็น ป้องกันสนิมแล้วก็ให้สามารถถอดได้ง่าย เหมือนเดิมนะตอนที่เรามาถอดอีกรอบหน้านะครับ ก็ป้ายทาง แกนฝั่งซ้ายด้วยนะครับ ก็ทำย้อนขั้นตอนนะครับ ยกแผงขึ้นแล้วก็ สอดตัว กรงกระรอกนะครับ เข้าตรงแกนมอเตอร์แล้วก็ดันเข้าไปครับ ก็จะเข้าแล้ว ใส่บูทนะครับ ตัวนี้ก็ทาจระบีไว้ ป้องกันเสียงดังนะครับ ทำการล็อก มอเตอร์ ทำการล็อกกรงกระรอกเข้ากับมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นหัวแฉกนะครับ ไขให้แน่นพอประมาณนะครับ ห้ามแรงเกินไป ถ้าแรงเกินไปรอบหน้ามันจะไม่สามารถถอดได้ มันจะเป็น เขาเรียกอะไร ตาปลาแล้วที่จิกลงไปแล้ว กดลงไปแล้วมันจะเป็นนูนๆขึ้นมาแล้วมันจะดึงไม่ออก ต้องเทียบแรงตัวเองกับสว่านดูนะครับ ถ้าใช้สว่าน ปรับระดับได้นะครับ ยึดเกียร์ปล่อยครับ ตัวหนึ่ง ฝั่งซ้าย ของผมจะเป็น สว่านแบบปรับระดับได้นะครับ ปรับความแรงได้ ใช้อยู่ประมาณเบอร์ 13 ถึง 15 ตัวนี้เป็น รีวอล โอเค ต่อไปเป็นรางน้ำนะครับ มาดูการใส่รางน้ำ ใส่ตัวท่อน้ำทิ้งเข้ากับรางน้ำครับ กดให้เข้าไปสุดก่อน เสร็จแล้วเราก็ดันตัวนี้เข้าไป ดันรางน้ำเข้าไปนะครับทำเหมือนเดิมนะครับยกขึ้นข้างบนก่อนทำย้อนขั้นตอนนะยกขึ้นข้างบนเข้าก่อน เสร็จแล้วก็ งัดลงมาครับ มันจะมีเดือยล็อกอยู่ อันนี้ก็ถือว่าเข้าแล้วนะ เสียบ connector นะครับ เข้ากับบอร์ด ก็จะมีสีขาวกับสีฟ้าก็ใส่ตามสี อย่าลืมเช็คไฟก่อนนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนทำงาน ปิดฝาครอบบอร์ดครับ ไขกระปล่อยหนึ่งตัว ติดตั้ง ชุดไฟเข้ากับบอร์ด ลาย นิวตันครับ2เป็นนิวตัน3เป็น control ใส่ display ใส่ฝาปิด บอร์ดด้านบน ใส่ mock up โครงแอร์ครับ ใส่โครงแอร์ กด3จุดครับ กดลง2 3เช็คว่าขอบสนิทหรือเปล่านะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเกียร์ปล่อย2ตัวซ้ายขวา ปิด ใส่ตัวปิดน็อตไว้นะครับ ตัวปิดเกลียวปล่อยไว้ เสร็จแล้วก็ฟิลเตอร์ ฝั่งซ้าย ฝาปิดด้านบน ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ ก็งานล้างของ Air Panasonic Inverter รหัส CS-PU13SKT นะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่นะครับ